คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการสร้างสื่อการสอนโดยการสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายแบบสนุกๆเอาไว้เล่นสำหรับการนำเข้าสู่บทเรียน สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการสร้างสื่อการสอนโดยการสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายแบบสนุกๆเอาไว้เล่นสำหรับการนำเข้าสู่บทเรียนหรือการสรุปบทเรียนทำให้เด็กเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนนั้นเกิดความสนใจนะครับแล้วก็สนุกสนานพร้อมกับการเรียนรู้ไปด้วยนะครับไม่ยากเช่นเคยจะมีวิธีการสร้างอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้คลิปครูติ๊กนะครับ ช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับก็สามารถเดินทางมาถึงเกือบ ห้าพัน subscribe แล้วนะครับก็ยังขาดนิดหน่อยนะครับก็ขาด ยังกำลังรอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับถ้าถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการสร้าง สื่อการเรียนการสอนแบบเกมเปิดแผ่นป้ายด้วยโปรแกรม PowerPoint กันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะสามารถสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายเพื่ออ่าเข้ามาเล่นเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วย PowerPoint นะครับเราก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานี่นะครับ อ่าพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับนะเราให้มาเลือกที่งานนำเสนอเปล่าตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ นะครับลบหรือ delete ช่องที่สำหรับไว้กรอกข้อความลงออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถแทรกรูปภาพเข้าไปได้นะครับโดยไปที่รูปภาพเพื่อจะทำภาพ background ตรงนี้นะครับหรือถ้าต้องการอยากง่ายๆนะครับก็ไปที่แม่แบบนะครับจากนั้นก็เลือกแบบที่เราต้องการนะครับ นะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับ สมมติว่าผมเลือกแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วกันนะครับ ในแบบนี้แล้วก็ยังมีปีกแยกย่อยออกไปเรื่องโทนสีอีกนะครับนี่ นะครับจะชอบแบบไหนนะครับ สมมติเอาผมชอบแบบดำๆนี่ก็คลิกเลยนะครับนี่ก็ได้แม่แบบมาแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะทำการ ใส่หัวเรื่องนะครับแล้วก็ใส่ชื่อเกมเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ เอาไปหยิบกล่องข้อความมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ แลกเข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความว่า นี่นะครับ เกมเปิดแผ่นป้ายถ่ายรูปภาพก็ได้นะครับก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ก็เลือกฟอนต์ที่สวยๆตามที่เราต้องการได้เลยนะครับตัวหนา นะครับถ้ามีฟอนต์สวยๆก็สามารถเลือกมาใส่ได้นะครับ นะ นี่ผมก็ใช้นี่นะครับ ไว้ตรงกลางหน่อยนะครับ จากนั้นพอได้แล้วนะครับเราก็สามารถตกแต่งได้ตามความต้องการของเรานะครับเราก็ไปแทรกเอารูปภาพปกมาใส่ก่อนนะครับในส่วนแรกนี้เราก็จะทำปกนั่นเองนะครับ เราก็เตรียมรูปไว้แล้วนะครับ นี่ นะครับเอารูปนี้แล้วกันนะครับ นี่ นะเราก็สามารถตกแต่งได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่า Power Point เนี่ยสามารถทำให้เรา ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งได้สวยงามนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับ ถ้าตัวเล็กไปแล้วก็ขยายเพิ่มได้นะครับเป็น ไซส์แปดสิบไปเลยก็ได้นะครับนี่ นะครับ เกมเปิดแผ่นป้ายถ่ายรูปภาพนะครับ ส่วนนี่นะครับ แล้วก็เราก็มาทำปุ่มนิดนึงนะครับจะได้สวยงามนะครับทำปุ่ม เราก็ไปกดนี่มานะครับ นี่ พิมพ์คำว่าเริ่มเกม เริ่มเกมนะครับ นี่ เราทำปุ่มมาเริ่มเกมไว้นะครับตัวใหญ่นิดนึงนะ มาที่หน้าแรกนะครับเพิ่มฟอนต์เข้าไป ไซส์ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ตัวหนานะครับฟอนต์ใหม่นะครับ เริ่มเกมตัวหนังสือสี ดำดีกว่านะครับนี่ เริ่มเกมเป็นเอาเป็นว่านักศึกษานะครับหรือคนที่จะผู้เล่นเนี่ยจะมาแตะปุ่มคำว่าเริ่มเกมก็เกมก็จะเริ่มนะครับนะ นะครับหรือเราจะสร้างอีกปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ คอนโทรล C คอนโทรล V เข้ามานะครับเป็นออกจากเกมก็ได้นะครับนี่ ออกนะครับ นะพิมพ์คำว่าออกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อ่านี่ทำปุ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนสีปุ่มหน่อยนะครับ อ่าเราเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้อ่านี่ก็ปุ่มเป็นสีเขียวดีกว่านะครับ ปรับเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อ่าเขียวไม่สวยก็ปรับใหม่ให้เป็นเขียวแบบ สดใสก็ไปเลือกสีอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็อยากได้ปุ่มแบบอ่าเป็นแบบรูปร่างเอฟเฟกต์นะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะครับเป็นแบบ สาม ดี ก็ได้นะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมเลือกแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่อ่าแบบนี้ลองดูนะครับ แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นรูป สาม ดี ตามที่เราต้องการได้หมดเลยเห็นไหมครับ อ่านี่นะครับลองดูนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับได้แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นการ อ่า ออกแบบหน้าแรกนั่นเองนะครับอ่า แล้วต่อไปพอหน้าที่สองก็เอาเมาส์มาคลิกใต้รูปนี้นะครับกด enter ทีหนึ่งเราก็จะได้ background ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับลบทิ้งไปนะครับอันนี้ก็ลบทิ้งไป นะครับ อันนี้คือการดีไซน์หน้าแรกก่อนนะครับตอนนี้คือหน้าที่สองแล้วคือหน้าของเกมแล้วหรือเราจะใส่คำอธิบายลงไปในหน้าสองนี้ก็ได้นะครับแต่เราก็ข้ามไปนะครับโดยการไปที่แทรกนะครับแล้วก็หยิบรูปภาพมาวางนะครับไปที่ รูปภาพที่เราเตรียมไว้ในโฟลเดอร์นะครับในส่วนนี้ผมจะทำในส่วนของวิชา network นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ใน network มีอะไรบ้างเราก็สามารถหยิบมาใส่ได้นะครับอันดับแรกผมก็จะไปหยิบเอา สาย แคท ห้า มาใส่นะครับก็คือสายแลนนั่นเองนี่มาวางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถขยายก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็มาวางไว้แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะทำ ทำการ สร้างรูปสี่เหลี่ยมมาปิดรูปของเรานะครับวิธีการต่อไปนะครับต่อไปที่แทรกนะครับ จากนั้นก็มาที่รูปร่างนะนี่ที่รูปร่างตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป เลือกสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับคลิกนะครับ จากนั้นก็ให้เหลื่อมไปจากรูปนิดหนึ่งนะครับก็ครอบมาเงี้ยประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ แผ่นป้ายกี่แผ่นนั่นเองนะครับจากนั้นก็วางนี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีตามที่ต้องการอยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนนะครับ นะครับถ้าไม่ต้องการให้มีขอบแล้วก็บอกไม่ต้องมีขอบนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถเลือกรูปร่างได้นะครับ ให้เป็นรูปร่างที่สวยงามตามที่เราต้องการก็สามารถทำได้นะครับ นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับมีเงานี้ขึ้นมาหน่อยก็จะดูสวยงามนั่นเองนะครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ให้มันนะครับใส่เอฟเฟกต์ให้ก่อนนะครับก็ไปที่การเคลื่อนไหวนะครับ ในหมวดของการเคลื่อนไหวนี้นะครับถ้าสีเขียวเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเริ่มต้นนะครับสีเหลืองคืออยู่กับที่นะครับส่วนสีแดงคือออกไปนะครับดังนั้นเราก็เลือก การเคลื่อนเวลาคลิกนะครับก็จะออกไปนั่นเองนะครับเราก็เลือกแบบ อลองดูหายไปแวบเลยเลื่อนเป็นยังไงนี่ หล่นออกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเลื่อนออกแยกเป็นอย่างนี้นะครับคลี่ นะรูปร่างอย่างนี้นะครับ เป็นวงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบสุ่มนี้ก็ได้ ชอบแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือกเอาขอให้เป็นสีแดงเท่านั้นเองนะครับ อย่างนี้เอาแบบนี้ก็ได้นะครับหมุนหรือย่อ แล้วสามารถปรับความเร็วนะครับของระยะการทำงานได้อันนี้หนึ่งแล้วก็ปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับ ลองดูภาพนะครับนี่แล้วก็คลิก เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้น เราก็สามารถไปทำให้ รูปภาพเนี่ยนะครับ เป็นอิสระนะครับไม่เป็นการจำ นับจากจำนวนคลิกนะครับเราจะต้องทำให้รูปภาพที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นอิสระคือถ้าผู้เล่นเอาเมาส์มาคลิกที่แผ่นไหนแผ่นนั้นก็จะ หลุดออกไปนะครับก็มีวิธีการก็ไปเอาเมาส์มาสัมผัสที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็มาที่ ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ trigger ตรงนี้นะครับ trigger ตรงนี้ที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้ครับคลิกลงมานะครับ แล้วก็เลือกที่เมาส์คลิกนะครับทีนี้เราเมาส์คลิก เราก็ต้องมาดูว่า รูปภาพที่เราเปลี่ยนเป็นรูปไหนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นที่ห้าตรงนี้นะครับเราก็คลิกเลยนะครับพอคลิกปั๊บเนี่ยสังเกต จากปกติจะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขศูนย์เนี่ยจะกลายเป็นรูปสายฟ้าแล้วนะครับ ทีนี้เราลองดู ภาพเต็มลองดูนะครับถ้าเมาส์คลิกเห็นไหมครับ ทีนี้ เราก็ใส่หมายเลขตรงนี้ได้นะครับก่อนใส่แล้วก็ทำการ Ctrl C Ctrl V นะครับ Copy ตรงนี้มาวางนี่ ต่อกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ Ctrl C Ctrl V มาวางให้มันเต็มนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะนะครับ นะนะครับ ทีนี้มัน ไม่พอดีก็สามารถปรับให้พอดีได้นะครับ นะครับนี่ ลากมาให้พอดีกัน นะครับถ้าไม่พอดีก็ขยาย นะครับนี่ นะนะครับอาจจะทับกันอยู่แล้วก็ย่อ นะครับนี่นะฮะ นี่ย่อก็ได้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราลองทดลองดูนะครับเดี๋ยวกันนะครับ จัดให้ระเบียบให้เรียบร้อย ให้สวยงามนะครับ นะ นะครับลองดูภาพตัวอย่างนะครับก็คลิกที่นำเสนอตัวอย่างเนี้ยนะครับ ปกติอ่าออกเลยนะครับ อ่า ถ้าเราไม่เอาเมาส์คลิกนะครับอ่ามันก็จะหลุดออกไปนะครับทีนี้เราคลิกตรงนี้นี่เห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับเราคลิกรูปไหนรูปนั้นก็จะหล่นออกไปเห็นไหมครับนี่นี่คือวิธีการทดสอบนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ Copy ทั้งทุกแผ่นตรงนี้นะครับนะ นี่ ทำการทุก Copy ทุกแผ่นนะครับ Ctrl C Ctrl V เพื่อจะมาวางกบนะครับนี่ให้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่วางทับให้หมดเลยนะครับ นะ นี่เห็นไหมครับง่ายเลย นะครับ นี่ นี่เรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับเกมเปิดแผ่นป้ายเราก็จะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ นะครับถ้าเราเปิดแผ่นนี้นะครับน่าเขายังมองไม่เห็นก็สามารถเปิดได้อีกนี่ เห็นคร่าวๆแล้วก็สามารถทายได้แล้วคืออะไรนะครับเราก็กำหนดโจทย์เข้าไปได้เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่หมายเลขเข้าไปในทุกแผ่นป้ายนะครับก็คือคลิกที่แผ่นป้ายจากนั้นก็กดเลขหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สองเงี้ยนะครับ สามนะครับ สี่นะครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ของผมมี ยี่สิบห้า แผ่นป้ายนะครับ หลังจากเราใส่แผ่นป้ายแล้วทีนี้เราก็ตกแต่งหน้าสไลด์หน้านี้ให้ดูสวยงามและก็น่าเล่นนะครับโดยการไปใส่หัวข้อตรงนี้นะครับโดยการกลับไปที่แผ่นป้ายเปิดตัวนี้นะครับแผ่นแรกตัวนี้แล้วก็ Ctrl C มานะครับจากนั้นก็มา Ctrl V นะครับนี่ นะครับเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับหรือเราจะเปลี่ยนข้อความเป็น นะครับรูปที่นะครับ รูป รูปที่หนึ่งนะนี่ก็ได้นะครับ นี่เพื่อความสวยงามนะครับรูปที่หนึ่งวางตรงนี้ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็สามารถย่อได้นะครับ ขึ้นอยู่ความเหมาะสมได้เลยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ รูปที่หนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ แฟบนี่นะครับ ให้วางอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำเฉลยตัวตรงนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับเฉลยนี่ก็ไปที่หน้าแรกนะครับจากนั้นก็ไปพิมพ์บล็อกนะครับกล่องตัวอักษรเข้ามานะครับจากนั้นก็ครอบบล็อกตรงนี้ แล้วก็ เฉลยในหัวข้อนี้นะครับอันนี้ก็คือสาย ที่ผมพิมพ์เข้าไปก็คือสาย ยู ที พี แคท ห้า นั่นเองที่เรามาใช้งานนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ ตกแต่งตัวอักษรให้สวยงามอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ขนาดก็สักสี่สิบก็ได้นี่นี่คือเฉลยของผมนะครับ นะเราก็จะได้เฉลยมาแล้ว นะ ทีนี้ วิธีการนะครับเราก็ไป ติ๊กแผ่นไหนแผ่นหนึ่งมาแผ่นหนึ่งนะครับแผ่นเนี่ยแล้วก็ Ctrl C Ctrl V มาเราก็จะได้อีกแผ่นหนึ่งมาวาง นะมาวางทับไปเลยนะครับมาวางทับไปเลย นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับ เป็นสีส้มก็ได้หรือสีเหลืองก็ได้แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับหัวข้อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เฉลยนะครับนี่เฉลยนะครับ นี่เฉลยดูสิครับพับไว้นะครับ ปั๊บเข้าไปนะครับก็ เปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยนะครับ ขนาดก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนะ แล้วก็ตัวหนาขึ้นมานี่ นะครับเฉลยนะครับเราอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ใส่ได้นะครับนะ เฉลยนะครับ ทีนี้ นะครับได้ปุ่มเฉลยแล้วต่อไปนะครับ ก็จะมาใส่ปุ่มเล่นต่อแผ่นต่อไปนะครับ นะครับก่อนใส่ปุ่มเล่นต่อไปเราเราไปแก้ไขหน้านี้ก่อนนะครับโดยการเข้าไปดูที่ภาพก่อนนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขนะครับเวลา ผู้เล่นไปกดปุ่มที่ไม่ใช่ปุ่มที่เราต้องการอยากให้กดอย่างเช่นพื้นที่เปล่าๆตรงนี้นะครับก็จะไปต่อเห็นไหมครับ นะดังนั้นนะครับ วิธีการนะครับเราจะต้องไม่ให้สไลด์แผ่นนี้ไปต่อนั่นก็คือนะครับเราก็ต้องมาที่การเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปเลือกการเปลี่ยนเสร็จแล้วมาที่มุมขวาบนตรงนี้เมื่อคลิกเมาส์เห็นไหมครับเราแตะออกนะครับไม่ให้เข้าไปต่อนะครับลองดู นี่เนี่ยครับคลิกยังไงก็ไม่สามารถไปต่อได้อ่าสามารถเปิดแผ่นป้ายได้ เปิดเฉลยได้หมดเลยเห็นไหมครับแต่ว่าไม่สามารถไปต่อได้ อันนี้ก็เป็นการควบคุมไม่ให้ ผู้เล่นนั้นนะครับคลิกไปต่อได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะสร้างปุ่ม continue หรือปุ่มเล่นต่อตรงนี้นะครับนะ นะครับเราก็ไป ที่แทรกนะครับจากนั้นเราก็ไปเลือกแผ่นป้ายมาหนึ่งแผ่นนะครับก็คือไปที่รูปร่างนะครับเราก็คลิกรูปร่างมาหนึ่งรูปนะครับก็เขียน เหมือนเดิมนะครับนี่ นี่ว่าตรงนี้นะครับ ก็เขียนว่าเล่นต่อนะครับ เล่นต่อหรือจะ continue ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่ขนาดเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ขนาดฟอนต์เข้าไปสัก สี่สิบก็ได้นะครับหนา นะครับ ฟอนต์ไม่สวยก็เปลี่ยนได้นะครับนี่ นะครับเป็นฟอนต์สีดำก็ได้นะครับ เล่นต่อนะครับเราจะใส่สีใหม่ของภาพก็ได้นะครับ นี่ นี่นะครับเล่นต่อ เมื่อมีเล่นต่อแล้วก็ต้องมี ออกใช่ไหมครับเราก็ย้ายมานี่อยู่ข้างกันนะครับ สามารถออกจากเกมได้ตลอดนะครับ นะครับนี่ออกนะครับ ออกจากเกมก็ได้เอา นี่ออกจากเกมนะครับ ก็เป็นสีแดงไปนะครับ นี่ออกจากเกม ตัวฟอนต์ก็เป็นสีขาวหนักนะครับ ออกจากเกมหรือจะเล่นต่อก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาตั้ง ฟังก์ชันที่ค่าตรงนี้นะครับถ้าเล่นต่อก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ไปที่ แทรกนะครับไปที่แทรกแล้วไปที่การกระทำที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับการกระทำคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ที่เมาส์คลิกเนี่ยไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่ Hyperlink นะครับที่ไปที่นะครับแผ่นถัดไปเห็นไหมครับเลือกที่แผ่นถัดไปได้เลยนะครับจากนั้นก็กดตกลงนะก็จะไปแผ่นถัดไป ส่วนนะครับส่วนปุ่มออกนี้นะครับเราก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ไปที่การกระทำนะครับจากนั้นก็ ไปที่ Hyperlink นะครับลูกลูกสอง drop down ตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็น ไปสไลด์สุดท้ายก็ได้นะครับนี่ไปสไลด์สุดท้ายหรือจะไปสไลด์ หรือจะเป็นสิ้นสุดการนำเสนอก็ได้ตรงนี้นะครับเราก็มาคลิกสิ้นสุดการนำเสนอได้เลยนะครับจากนั้นก็กด ตกลงนะครับ อ่านี่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสีหน่อยก็ได้นะครับเราก็กลับมาแก้หน่อย นะครับไม่มีขีดเส้นใต้นะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีขีดเส้นใต้ก็ออกได้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเล่นต่อได้นะครับทีนี้เราก็ ไป ทำการ Copy สไลด์นี้นะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสไลด์นี้นะครับก็ Ctrl C ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นก็เอาเมาส์มาคลิกที่ข้างล่างแผ่นที่สองตรงนี้นะครับก็ Ctrl V นี่เราก็จะได้ สไลด์ที่สองออกมาเห็นไหมครับเราก็มาแก้ไขนะครับโดยการ ไปที่รูปที่สองนะครับก็แก้ไขเป็นรูปที่สองตรงนี้นะครับจากนั้นรูปในนี้นะครับเราก็สามารถ แก้ไขได้ดึงดึงสไลด์แผ่นนี้ออกมาก่อนนะครับดึงสไลด์แผ่นหนึ่งออกมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นก็แตะที่รูปตรงนี้นะครับ ลบทิ้งไปนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ไปที่แทรกมานะครับไปที่แทรก ไปที่รูปภาพไปเลือกรูปภาพใหม่มานะครับ สมมุติผมเอา ฮับแล้วกันนะครับนี่ เอารูปฮับมาวางมาวางตรงนี้เลยนะครับนี่มาวางตรงนี้เลยนะครับก็ขยาย นะครับนี่ นี่มาวางนี้นะครับ ฮับเนี่ยนะครับนี่ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเอารูปนี้ไปไว้หลังแผ่นป้ายก็คือคลิกขวาใช่ไหมครับจากนั้นก็เลือกนำไปไว้หลังสุด น่าเห็นไหมครับไปไว้แล้วจากนั้นก็เอาแผ่นป้ายตรงนี้ มาแปะที่เดิมนะครับนี่ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเกมที่สองอ๋อเหลือเฉลยนะครับก็ลอกมา ก็เป็นฮับนะครับนี่ก็แก้ไขเป็นฮับซะนะครับ H U B ฮับนี่นะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนี่ครับ ก็เฉลยแปะเข้าไปนี่เราก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับแผ่นที่สองนะครับ อ่าเราก็ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับอ่าก็จะอาจจะทำสัก สิบรูปภาพก็ได้หรือแล้วแต่ความต้องการของเรานะครับอ่าสมมุติว่าผมทำไป อ่าห้ารูปภาพนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสามารถเปลี่ยนสีอ่าบล็อกได้นะครับโดยการครอบนะครับสมมติผมอยู่สไลด์ที่ห้านะครับผมก็ต้องการเปลี่ยนสีนะครับเราก็ครอบอย่างเงี้ยนะครับนี่จากนั้นเราก็ไปเลือกเติมสีที่รูปร่างตัวนี้เราอยากได้สีอะไรก็เติมได้เห็นไหมครับอ่าในที่นี้ผมเติมสีแดงเข้าไปเนี่ยได้ หรือฟอนต์หรือข้อความเราก็สามารถเพิ่มเป็นตัวหนาก็ได้นะครับ อ่าใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับนี่ใหญ่ขึ้นก็ได้เห็นไหมครับแล้วแต่เราจะออกแบบได้เลยนะครับนี่ นะครับได้หมดเห็นไหมครับ อ่าจากนั้นนะครับ สมมติว่าเราทำแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับเล่นต่อไม่มีเราก็ต้องลบทิ้งไปนะครับให้ออกจากเกมนะครับให้เล่นต่อแล้วเฉลยนะครับเราก็แก้ไขเหมือนเดิมนะครับนี่ทำแบบวิธีแรกๆนะครับจากนั้นก็ก๊อปมาวางง่ายมากนะครับขึ้นอยู่กับเรา จะขยันจะทำกี่รูปเท่านั้นเองนะครับเพื่อใช้ในการนำเข้าสู่บทเรียนหรือ ทดสอบนะครับในการที่จะทบทวนการเรียนการสอนนะครับเราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับเกมเปิดแผ่นป้าย เล่นสนุกสนุกกันเพื่อ ทบทวนความรู้ที่เรียนมาหรือจะนำเข้าสู่บทเรียนก็สามารถทำได้นะครับทีนี้ มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะ ตรงนี้นะครับเราได้ตั้งค่าหรือยังเราต้องไปดูนะครับ นะครับเราก็มาที่แทรกนะครับมาที่แทรก จากนั้นก็ที่การกระทำดูนะครับตอนนี้ ยังไม่มีนะครับเริ่มเล่นเกมแล้วก็ไปที่ Hyperlink ตรงนี้นะครับเลือก สไลด์ถัดไปถูกแล้วนะครับก็กด ตกลงได้เลยนะครับนะครับ ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับนี่เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดตกลงได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีก่อนเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนสีฟอนต์เหมือนเดิม ให้เป็นสีแดงก็ได้นะครับ ตัวหนาก็ได้นะครับนี่ นะครับเรียบร้อยถ้าออกก็ คลิกนะครับแล้วก็ไปที่การกระทำเหมือนเดิมนะครับไปที่แทรกแล้วก็ไปที่การกระทำ นะครับก็ไปที่ไฮเปอร์ลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ สิ้นสุดการนำเสนอนะตรงนี้นะครับก็สิ้นสุดการนำเสนอ จากนั้นก็กด นะโอเคตกลงได้เลยนะครับ ทีนี้เราลองทดสอบดูนะครับก็ไปที่ นำเสนอสไลด์นะครับจากนั้นก็กด กดปุ่มอื่นจะไม่ไปอ่านี่ไปนะครับแสดงว่าเราต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับที่แผ่นแรกเนี่ย นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เซตค่าที่แผ่นแรกนะครับเราก็ไปที่ ในส่วนของการเปลี่ยนนะครับไปติ๊ก นะ ที่คำว่า เมื่อคลิกเมาส์ออกนะครับนี่เมื่อคลิกเมาส์ออกเอาออกแล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นำเสนอใหม่นะครับ คลิกยังไงก็ไม่ไปนะครับ นอกจากจะคลิกอยู่สองปุ่มนี้ก็คือปุ่มออกกับปุ่มเริ่มเริ่มเล่นเกมนั่นเองนะครับ สมมติพอคลิกปุ่มออกนะครับก็ออกไปเลยเห็นไหมครับมันจะออกไปเลยนะครับ เข้ามาใหม่ทีหนึ่งนะครับจากนั้นสมมติเราคลิกเริ่มเล่นเกมก็คลิกเล่นเกมเห็นไหมครับ ปุ่มอื่นจะไม่ยอมไปเห็นไหมครับเราคลิกยังไงก็ไม่ยอมไปอ่าก็วิธีเล่นก็ให้นักเรียนนะครับเลือกแผ่นป้ายหมายเลขไหนสมมติเลือกหมายเลขสิบสองนะครับอ่าเขารู้ละ นะครับเขาก็ให้นักเรียนตอบได้เลยนั่นเองว่าเป็นสาย ยู ที พี จริงไหมแล้วก็กดเฉลยเห็นไหมครับอ่าถูกก็เล่นไปนะครับเล่นต่อนะครับก็เลือก อ่าอันนี้ก็จะยากหน่อยคืออะไรนะครับ อ่านักเรียนก็จะเปิดไปอ่าถ้าบอกเฉลยแล้วฮับนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเลือกได้อันนี้ก็เห็นหัวตรงนี้ก็น่าจะเป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า อะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเล่นกันนะครับขึ้นอยู่กับคุณครูจะออกแบบว่าจะเล่นกับหน่วยงานหน่วยการเรียนการสอนใดนะครับหรือจะเอาไปเล่นกิจกรรมใดก็ได้นะครับ อ่าจะเลยดูนะครับ repeater อะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่สมมุตินะครับอันนี้ก็เป็น tester นะครับจริงไหมนะ แล้วก็หมดแล้วนะครับพอรูปสุดท้ายก็หมดก็ออกจากเกมนี่นะเห็นไหมครับก็ออกแล้ว อันนี้ก็เป็นการสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายแบบง่ายๆนั่นเองนะครับสำหรับเอาไปใช้ ในการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเซฟได้ นะครับก็เป็นการเซฟแบบปกตินะครับก็คือบันทึกเป็นนะครับแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องเราก็ได้หรือเราอยากจะนำเกมนี้นะครับไปเล่นในที่อื่นนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้เลยไม่ให้เขาแก้ไขไฟล์งานเราก็ไปที่ ในส่วนของส่งออกนะครับนี่ไปที่ส่งออกแล้วก็เปลี่ยนชนิดไฟล์ตรงนี้นะครับเลือกหัวข้อเปลี่ยนชนิดไฟล์ก็คลิกเลือกเปลี่ยนชนิดไฟล์จากนั้นเราก็มาเลือกในส่วนของ PowerPoint Show นะครับคือเปิด เป็นภาพนำเสนออัตโนมัตินะครับก็เลือกแบบนี้นะครับ พอคลิกเลือกแล้วก็กดบันทึกเป็นนะครับนี่ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับเราก็ไว้ที่เดสก์ท็อปสมมตินะครับ ตั้งชื่อเป็นงานนำเสนอ เกม นี่นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับของผมนะครับเป็นชนิดเป็น PowerPoint Show นะครับก็กดบันทึกเลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูนะครับนี่ ปิดนี่ก่อนนี่นะครับ ก็จะขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับนี่สไลด์โชว์ตรงนี้ นะครับเปิดขึ้นมาเลย นะก็จะเล่นได้เลยเห็นไหมครับ โดยที่ เขาไม่สามารถที่จะไปแก้ไขไฟล์งานอะไรเราได้เห็นไหมครับก็เล่นเกมนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นการบันทึกแล้วก็นำไปใช้งานนะครับ แบบที่ให้นักเรียนไปกดเล่นเองได้นะครับ ก็ออกก็ดีดออกได้เลยเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นการบันทึกนำออกไปใช้งานนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับการสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายด้วย PowerPoint นะครับซึ่งใน PowerPoint เนี่ยก็นอกจากจะมีการสร้างเกมแบบเปิดแผ่นป้ายแล้วยังสามารถสร้างเกมอีกได้หลายเกมนะครับซึ่ง ต่อไปครูติ๊กก็จะแนะนำในภายภาคหน้าไปนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับเกมที่สร้างจาก PowerPoint ครับ ครับและนั่นก็เป็นการสร้างสื่อการสอนแบบเกมเปิดแผ่นป้ายด้วยโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นั่นเองซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับสามารถประยุกต์เอาไปเล่นเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนหรือเป็นการสรุปบทเรียนนะครับก็จะทำให้นักเรียนนั้นเกิดความสนุกสนานและก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ห้องเรียนนั้นมีปฏิสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองกับเกม เปิดแผ่นป้ายด้วยโปรแกรม PowerPoint สร้างง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับเพื่อนครูนะครับที่อยากจะสนใจอยากจะสร้างเกมหรือจะสร้างสื่อการเรียนการสอนก็โปรดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ